168 to be Design X อาจารย์ช้างจัดแคมเปญสาธุ 99 เปลี่ยนบ้านรับทรัพย์ 9 หลังแรกในงานบ้านและสวน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่งานบ้านและสวนณ Impact Arena เมืองทองธานี Challenger 1-3 กันค่ะ มากันที่บูธของ 168 to be Design ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าจัดแคมเปญใหญ่เอาใจสายมูให้ได้ปังรับทรัพย์กันค่ะ กับแคมเปญสาธุ 99 จัดบ้านให้ถูกต้องตามศาสตร์ฮวงจุ้ยยุค 9 ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณทิติพลเหลือลักษณ์ผู้จัดการฝ่ายบริหารการขายและกลยุทธ์บริษัท 168 to be Design จำกัด พร้อมด้วยอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยค่ะสำหรับแคมเปญนี้ลูกค้าที่ตกลงเซ็นสัญญาออกแบบตกแต่งภายใน 9 หลังแรกค่ะ ในราคา 9 ล้านบาทขึ้นไป จะได้รับสิทธิพิเศษสุด Exclusive ได้รับคำปรึกษาจากอาจารย์ช้าง โดยจะไปดูฮวงจุ้ยให้ถึงบ้าน โดย 168 to be Design จะตกแต่งบ้านให้ตรงตามศาสตร์ฮวงจุ้ยยุค 9 ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ดึงดูดโชคลาภทรัพย์ รวมถึงเสริมการมีสุขภาพที่ดีกันค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะเสริมความปังเปลี่ยนบ้านรับทรัพย์ก็มากันได้ค่ะ ที่บูธ 168 to be Design ในงานบ้านและสวนเมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้กันค่ะ
เคยมีโอกาสร่วมงานนะกับทาง 168 To be Design มาตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเอาสิ่งแรกก่อนคือว่าในเรื่องของตัวศาสตร์ฮวงจุ้ยเองเนี่ยนะครับมันเป็นศาสตร์ที่มีความเก่าแก่นะในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยก็ประมาณ 3-4,000 ปีด้วยกันนะครับ แต่ว่า ประเด็นที่มันเป็นสิ่งที่บางคนอาจจะแบบ รู้สึกกังวลใจกับฮวงจุ้ยก็คือว่าเวลาเราจัดฮวงจุ้ยไปแล้วเนี่ย บ้านเรามันจะออกมา สวยหรือเปล่านะครับ หรือว่าบางทีจัดฮวงจุ้ยเสร็จแล้ว บ้านเราจะกลายเป็นเหมือนศาลเจ้าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะพอมีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง 168 To be Design เนี่ย ทางนี้ก็จะเป็นเหมือน solution ที่ดีนะที่ทำให้บ้านของเราเนี่ยมีทั้งในเรื่องของฮวงจุ้ยที่ดีในเชิงของผมนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือมีความสวยงามนะครับในอย่างที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นความสวยงามของบ้านการอยู่อาศัยในแบบที่เป็นตัวเรานะครับดังนั้นในปีนี้เนี่ยการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับก็จะเป็นการอัปเดตในฮวงจุ้ยเพราะว่าฮวงจุ้ยในปีนี้กับปีที่มันผ่านมามันไม่เหมือนกันนะครับปีนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ของวงการฮวงจุ้ยนะฮะก็คือฮวงจุ้ยเนี่ยเราเข้าสู่ยุคที่ 9 แล้วนะครับซึ่งไอเหตุการณ์นี้มัน 20 ปีก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับนะเนี่ยมันเริ่มนับหนึ่งที่ปี 2024 นะครับดังนั้นตอนนี้ก็มีความต้องการของหลายคนคือต้องบอกว่า คนที่ตกแต่งบ้านใหม่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องสร้างบ้านหลังใหม่อย่างเดียวนะครับบางคนก็อาจจะอยู่แบบเดิมแล้วรู้สึกว่ามันถึงอายุแล้ว 30 ปี 40 ปีแล้วเนี่ยอยากจะ renovate หรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะครับและที่สำคัญคือเราไม่ได้แค่บ้านใหม่เดียวด้วยเราได้ การปรับบ้านให้เข้าสู่ฮวงจุ้ยยุคใหม่ก็คือยุคที่9นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในหลังจากปีนี้ครับ
แคมเปญสาธุ99นะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบไปนะครับว่าเราได้ร่วมงานกับทางคุณหมอช้างเนี่ยมาแล้วนะครับก็คือปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะครับก็ที่มาร่วมงานกันนะครับก็จากแคมเปญสาธุ99เนื่องจากว่าอย่างที่อาจารย์ช้างบอกไปนะครับว่าของเราเนี่ยนะครับในส่วนของตัวศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นยุคที่9แล้วนะครับเราก็เลยเอาเลข9เนี้ยมาใช้นะครับในศาสตร์ฮวงจุ้ยยุคที่9นะครับรวมถึงแคมเปญสาธุ99เนี่ยก็คือในเรื่องของถ้าลูกค้านะครับออกแบบกับเรานะครับเซ็นสัญญาออกแบบกับเราแล้วก็ built in กับเราเนี่ยเกิน9ล้านบาทขึ้นไปนะครับก็จะได้สิทธิพิเศษแบบ Exclusive เลยครับมีอาจารย์ช้างครับไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านแบบฟรีๆที่หน้าบ้านเลยครับผมแล้วก็เป็น9หลังแรกด้วยนะครับ
เวลาเราพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีพื้นฐานที่เราเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับเช่น ห้ามนอนตรงกับประตูห้ามนั่งใต้คานอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้มันก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ว่าพอเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยนิ้วที่9เนี่ยมันหมายถึงว่าในแต่ละบ้านแต่ละพื้นที่เนี่ยเมื่อเราถึงช่วงเวลาหนึ่งนะครับเราต้องมีการปรับปรุงนะครับเพื่อให้บ้านของเราเนี่ยเหมือนโทรศัพท์มือถือฮะถึงเวลาหนึ่งมันก็ต้องมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับตอนนี้เฟิร์มแวร์ใหม่ของฮวงจุ้ยมันออกแล้วนะครับถ้าเราไม่อัปเดตเนี่ยไอ้ที่อยู่ไปมันอาจจะอยู่ไปแล้วมีปัญหานะครับดังนั้นความพิเศษของฮวงจุ้ยที่9คือถ้าเกิดเราจัดบ้านของเรานะครับหรือบางคนอาจจะเป็น ที่ทำงานด้วยอะไรแบบนี้นะครับบางคนเนี่ย work from home แล้วนะครับเพื่อให้เข้ากับฮวงจุ้ยที่9เนี่ยมันก็ทำให้เราจะมีโชคดีในยุคที่9คือในอีก20 ปีหลังจากนี้ครับ9ตัวแรกนี่ก็หมายถึงว่าเราเข้าสู่ฮวงจุ้ยยุคใหม่ยุคที่9ยุคที่ใครที่ทำบ้านในตอนนี้คุณจะได้บ้านยุค9ยุคที่ใครที่มีการปรับปรุงหรือว่ามีการตกแต่งบ้านในตอนนี้คุณก็จะได้ฮวงจุ้ยใหม่ยุคที่9แล้วก็เป็น9หลังที่เรียกว่าเอ้ยไม่ต้องไปกังวลเลยคือคุณได้บ้านที่สวยแล้วเนี่ยผมยังไปดูให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับหรือนอกจาก9หลังนี้ที่ผมไม่ได้ไปดูเนี่ยก็ให้มั่นใจว่าทาง 168 to be Design เองเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทที่เรียกว่าได้ทั้งมาตรฐานของ ISO ด้วยนะครับแล้วก็ มีความเข้าใจลึกซึ้งในเชิงของฮวงจุ้ยที่ดีอยู่แล้วนะครับคือ เขาก็ออกแบบทั้งเรื่องตามหลักของความสวยงามนะครับตามหลักของการออกแบบแล้วก็เรื่องของตามหลักของฮวงจุ้ยด้วยนะครับ
ก็ในส่วนของบูธของเรานะครับเบื้องต้นเนี่ยอยากจะแจ้ง ทางลูกค้าด้วยครับในเรื่องของความมั่นใจนะครับในเรื่องของคุณภาพงานจากบริษัท 168 to be Design นะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ 2024 เนี่ยเราได้รับรางวัลจากนานาชาติหรือว่าต่างประเทศมากมายเลยนะครับเราส่งผลงานเข้าประกวดนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลกลับมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น งานระดับเอเชียนะครับก็จะเป็นที่ Asia Property Award นะครับ 2024 นะครับแล้วก็มีไปประกวดที่ฮ่องกงด้วยนะครับจะเป็นHKDA Brand Design Award นะครับ 2024 นะครับรวมถึงมีที่ลอนดอนด้วยนะครับ London Design Award นะครับก็ได้ในหมวดของตัวHouse Design Residential มานะครับและรางวัลล่าสุดที่เราได้รับมาก็คือที่ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เราก็ได้รับรางวัล Design Award มาเช่นเดียวกันนะครับผม ตรงนี้ลูกค้าก็เลยมั่นใจได้เลยครับในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับมาตรฐานงานบริการนะครับในเรื่องของงานออกแบบนะครับรองรับลูกค้ากลุ่ม High End กลุ่ม Luxury นะครับ เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ของทางลูกค้าตอบโจทย์ทุกท่านได้เลยนะครับในเรื่องของทางทีมงานของเรา รวมถึงในเรื่องของเรานำศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับกับทางอาจารย์ช้างเข้ามาร่วมในเรื่องของงานดีไซน์ เพื่อให้บ้านของทุกท่านนะครับ อยู่แล้วมีสุขภาพที่ดีนะครับ การเงินมั่งคั่งมากขึ้น ดึงดูดทรัพย์เข้ามาในบ้านนะครับ อันนี้ลูกค้าก็เลยมั่นใจได้เลยครับ ในส่วนตรงนี้และอย่างที่บอกครับว่าแคมเปญพิเศษของเราก็คือร่วมกับอาจารย์ช้างนะครับ ระดับ VVIP 9 หลังแรกนะครับทำตั้งแต่ 9 ล้านบาทขึ้นไปก็คือได้รับสิทธิพิเศษตัวนี้ไปเลยครับผมงานของเรานะครับที่บูธบ้านและสวนนะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับเราเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ ยาวไป 10 วันเลยครับ 15 ตุลานะครับที่ผ่านมานะครับ ไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับอาทิตย์หน้ากันเลยทีเดียว 10 วันนะครับผมอันนี้ก็สามารถมาเยี่ยมชมบูธเราได้นะครับ หรือจะติดตามผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของทางบริษัทได้ทั้งหมดเลยครับ เพียงพิมพ์คำว่า 168 to be design นะครับ ได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ Instagram YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็เว็บไซต์ของทางบริษัทด้วยครับ สามารถมาติดต่อทีมงานได้ทั้งหมดเลย รวมถึงเข้ามาเยี่ยมชมบูธของเราได้ตลอด 10 วัน มีน้องๆ น่ารักคอยดูแลอยู่ครับผมจริงๆ อยากให้เป็นแคมเปญแบบสาธุ 99 เนอะอย่างที่บอกว่าเอาเราให้สิทธิพิเศษลูกค้าแบบขอ9หลังแรกก่อนแล้วกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าได้รับการตอบรับที่ดีเดี๋ยวเรามีสิทธิพิเศษ หรือว่าแคมเปญโปรโมชั่นต่อแน่นอน
ชื่อแคมเปญก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะสาธุ 99 นะครับแต่ก็ต้องย้ำว่าจริงๆเนี่ยสำหรับเรื่องของการอยู่อาศัยนะครับคือบางคนอาจจะคิดว่า เวลาเราอยากจะตกแต่งหรือทำบ้านใหม่เนี่ยมันเฉพาะคนที่สร้างบ้านใหม่อย่างเดียวหรือเปล่านะครับบางทีเนี่ยอย่างที่บอกคือบ้านเราอาจจะเป็นบ้านในยุค 7 ยุค 6 หรือยุค 8 อะไรก็ตามเนี่ยนะครับในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยการปรับเปลี่ยนหรือว่าการรีโนเวทการตกแต่งใหม่เนี่ยมันก็สามารถช่วยให้บ้านเราเนี่ยเข้าสู่ยุคที่ 9 ได้นะครับเราต้องบอกว่า 9 หลังเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้เยอะนะฮะน้อยมากนะครับดังนั้นใครที่สนใจเนี่ยนะครับ บ้านงานบ้านและสวนแฟร์นะครับมีไม่กี่วันเองด้วย
มีไม่กี่วันครับ
นะครับใครที่สนใจอย่าลืมนะคุณมีสิทธิ์เป็น9หลังแรกนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเลยว่าเอ๊ะ ไปให้หมอเหมออะไรดูแล้วจะโดนขโมยฮวงจุ้ยหรือเปล่านะครับเราไม่มีนะฮะ เราไปดูกันถึงบ้านนะครับมีตัวตนอยู่มานานกว่า 20 กว่าปีแล้วผมนะครับ168 to be Design ก็เปิดมานานนะครับเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือมี ISO มีมาตรฐานระดับประเทศระดับนานาชาตินะครับนั้นก็ให้มั่นใจนะว่าสำหรับใครที่ ชอบในเรื่องของการแต่งบ้านนะครับอยากจะแต่งบ้านตัวเองให้สวยขึ้นหรือใครที่กำลังทำบ้านหลังใหม่นะครับและบ้านคุณเนี่ยถ้าทำตอนนี้คุณจะเป็นบ้านในยุคที่ 9 อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็รีบมานะครับที่บูธในงานบ้านและสวนแฟร์นะครับที่ 168 to be Design นะครับมาลุ้นเป็น9หลังแรกนะครับกับแคมเปญนี้นะครับที่ผมจะไปดูฮวงจุ้ยไปจัดให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ